สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์ดาวุฒ ศิริเจริญ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل أمورنا واشرح صدورنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความจำเริญจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จงประสบแด่ท่านพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรขอบคุณต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ให้เรานั้นได้กลับมาพบกันนะครับกับการเรียนรู้พูดคุยในเรื่องราวศาสนานะครับวันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันนะครับพี่น้องอย่างเช่นเคยนะครับเรายังอยู่ในเรื่องมารยาทในอิสลามมารยาทต่างๆนะครับพี่น้องถ้าหากว่าเราคุยถึงมารยาทเนี่ยในทุกๆการกระทำทุกๆอิริยาบถหรือทุกๆการนึกคิดแม้กระทั่งมารยาทในการคิดมารยาทในการกลัวนะต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วมีมารยาทให้เราปฏิบัติตามหลักการของศาสนาเราอย่างทั้งหมดเลยดังที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้เนี่ยพี่น้องเราจะคุยกันถึงมารยาทที่ช่วยป้องกันภัยจากมารร้ายชัยฏอนเราจะมีมารยาทอย่างไรในการที่เราจะขอดุอาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรารอดพ้นหรือป้องกันจากชัยฏอนนะครับองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ได้กล่าวว่าวะอิมมายันซะกันนะกะมินัชชัยฏอนินัซกุนฟัสตะอิซบิลละห์ความว่าและหากมีเสียงสิ่งยั่วยุนะครับจากชัยฏอนมันร้ายมาทำให้เจ้าหวั่นไหวมายั่วยุให้กับพวกเจ้าแล้วแล้วก็ฟัสตะอิซบิลละห์ท่านจงขอความคุ้มครองจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเรื่องใดก็ตามพี่น้องที่มันมายั่วยุเราทำให้เราเกิดการวิตกกังวลนะให้เรารู้ไว้เลยว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการยั่วยุจากมารร้ายชัยฏอนในอายะห์กุรอานนะครับอายะห์หนึ่งนะครับพระองค์ได้พูดให้เป็นอนุสติให้เราได้คิดนะครับพระองค์ได้พูดว่าชัยฏอนเนี่ยนะครับอัชชัยฏอนยะอิดุกุมุลฟักร ชัยฏอนเนี่ยจะสัญญาให้พวกท่านเนี่ยกลัว กลัวความยากจน จะ สัญญาให้ ท่านเนี่ยนะครับ กลัว ความยากจนให้ท่านทำในสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาทั้งๆที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ได้สัญญาสวรรค์สัญญาสวรรค์ไว้ให้กับเรานะ นั่นดังนั้นชัยฏอนเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยกลัวนะครับในสิ่งที่มนุษย์เนี่ย นะคิดว่ามันจะเป็นสิ่งสิ่งนั้น นั้นขอให้เราได้รู้นะครับพี่น้องที่รักทุกท่าน อัลลอฮ์บอกว่าถ้าหากว่าชัยฏอน มันมายั่วยุ ทำให้เจ้าหวั่นไหวก็จงขอความคุ้มครองต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซะ โดยกล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม นะขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์อินนะฮูฮุวัสซามีอุนอาลีม แท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงรอบรู้ นะ ดังนั้นนะครับหนึ่งในมารยาทนะพี่น้องที่รักทุกท่านหนึ่งในมารยาท ในการที่ เรานั้นจะ ป้องกันชัยฏอนมารร้าย หนึ่งอัลอิสติอาซะตุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมเราจะป้องกันชัยฏอนมารร้ายด้วยกับการที่เรานั้นจะต้องขอความคุ้มครองต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ให้รอดพ้นจากชัยฏอน วะกิรออะตุซูเราะตัยอัลฟะลักวันนาสวะอายะห์อัลกุรซีวะซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ และให้เราอ่านสองซูเราะห์ สองซูเราะห์นี่คือซูเราะห์อัลฟะลักกุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักกุลอาอูซุบิร็อบบินนาส แล้วก็ให้เราอ่านอะไรอีกวะอายะห์วะอายะตุลกุรซีแล้วก็ให้เราอ่านอายะกุรซี อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูม นะ วะซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ แล้วก็ ให้เราอ่าน ซูเราะห์บะเกาะเราะห์ อันนี้นะครับคือ หนึ่งในมารยาทเวลาเรากลัวชัยฏอนมารร้ายนะ แม้กระทั่ง เวลาที่เราหลับนอนพี่น้องที่รักทุกท่าน ตอนที่เราก่อนที่เราจะหลับนอนเนี่ยนะครับ มีสุนัตนะสุนนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีเนี่ยก่อนนอนด้วยนบีอ่านดุอาหลายบทอ่านอัซการ หนึ่งในนั้นก็คือเวลานบีก่อนนอนนบีอ่านซูเราะห์กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดกุลอะอูซุบิร็อบบิลฟะลักกุลอะอูซุบิร็อบบินนาสนบีเป่าไปที่มือพี่น้องเป่าไปที่มือแล้วก็ลูบไปให้ทั่วร่างกายเท่าที่มือจะลูบถึง แล้วก็อ่านซูเราะห์ อายะกุรซี ป้องกันชัยฏอนมารร้าย ดังนั้นแล้วนะครับ หนึ่งในมารยาทที่เราจะป้องกันมารร้ายได้เราก็ต้องอ่านซูเราะห์ ที่ มีหลักฐานมีแบบฉบับมาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ มีหะดีษบทหนึ่ง นะครับ เล่าจากสุเฮล อันอบีฮิอันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล เล่าว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตัจอะลูบุยูตะกุมมะกอบิรอ นะพวกท่านทั้งหลายจงอย่าทำให้บ้านของพวกท่านเนี่ยกลายเป็นสุสาน กลายเป็นสุสานสุสานในที่นี้หมายถึงว่าเป็นบ้านที่เงียบไม่มีการอ่านกุรอานไม่มีการซิกรุลลอฮ์ไม่มีการทำอิบาดะห์นบีบอกว่าลาตัจอะลูบุยูตะกุมมะกอบิร พวกท่านทั้งหลายจงอย่าทำให้บ้านของพวกท่านเนี่ยเป็นสุสานอินนัชชัยฏอน ยังฟิรุมินัลบัยติลลซีตุกรอฟีฮิซูเราะตุลบะกอเราะห์ เพราะแท้จริงแล้วชัยฏอนเนี่ยมันจะหนี จากบ้านที่มีการอ่านซูเราะห์บะกอเราะห์ หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม ซูเราะห์บะกอเราะห์นะครับพี่น้อง ถ้าใครบ้านไหนที่มีการอ่านซูเราะห์บะกอเราะห์บะกอเราะห์เนี่ยบ้านนั้นเนี่ยนะครับยินจะไม่อยู่ชัยฏอนจะไม่อยู่ นะชัยฏอนเนี่ยจะหนีนะครับเพราะนบีบอกว่ายังฟารู มินัลบัยติลลซีตุกรอฟีฮิซูเราะตุลบะกอเราะห์ บ้านที่มีการอ่านซูเราะห์บะกอเราะห์จะทำให้ชัยฏอนเนี่ยหนีไปทั้งหมด ซูเราะห์บะกอเราะห์ก็คือซูเราะห์ที่สอง ถ้าเราเปิดอัลกุรอานมานะครับพี่น้อง หน้าแรกก็จะเป็นซูเราะห์ฟาติฮะห์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนหน้าที่สองก็เป็นอะลิฟลามมีมซาลิกัลกิตาบุลารอยบะฟีฮิฮุดัลลิลมุตตะกีนอันนี้คือซูเราะห์บะกอเราะห์ ให้เราอ่านซูเราะห์บะกอเราะห์ นะครับ ชัยฏอนจะหนี แล้วก็ วะกิรออะห์อัลอายะตัย คอติมะตะซูเราะติลบะกอเราะห์ แล้วก็ให้เราอ่านสองอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์บะกอเราะห์ นะ อ่านสองอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์บะกอเราะห์มีรายงานนะครับพี่น้อง อันอบีมัสอูดอันอันซอรี ท่านอบีมัสอูดอันอันซอรีได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้กล่าวว่ามันกอรออาฮาตัยนิลอายะตัยนีมินอาคิริซูเราะติลบะกอเราะห์ ฟีไลลาติน กะฟะตาฮู ท่านนบีได้กล่าวว่า ผู้ใดก็ตามที่อ่านสองอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์บะกอเราะห์ในยามค่ำคืน มันจะเพียงพอแล้วสำหรับเขา กะฟะตาฮูรอวาฮุมุสลิมหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม ดังนั้นพี่น้องที่รักทุกท่าน นะครับการที่ เราจะ หนีพ้น หรือการที่เรานั้นจะ ป้องกันความชั่วร้ายของชัยฏอน เราก็ต้อง อ่านนะครับในสิ่งซึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกกับเราท่านทั้งหลาย นะ วะมินซาลิกะ แล้วนอกจากนั้นอีกนะครับ ให้เราทำซิกรุลลอฮ์ ให้เรารำลึกถึงองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะอินนัซซากิรอลิลลาฮิฟีฮิรซิมมินัชชัยฏอน เพราะแท้จริงแล้ว การรำลึกถึงองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นะ อยู่ในการป้องกัน จากชัยฏอน นั้นเวลาเรารำลึกถึงองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องแปลว่าเราเนี่ยนะครับอยู่ในการคุ้มครองอยู่ในการที่พระองค์เนี่ยจะป้องกันเราให้รอดพ้นจากชัยฏอนมารร้าย ดังนั้นแล้วพี่น้องที่รักทุกท่านนะเวลาเราจะกลัวชัยฏอนนะครับ เรา ไม่ต้องกลัว เราทำในสิ่งที่องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบอกเราเราทำในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกเราเอาไว้ ให้เรา รำลึกถึงองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนอกจากนั้นนะครับพี่น้องที่รักทุกท่าน ยังมีหะดีษนะครับบทหนึ่งที่เล่าจาก ท่านอาดี บินซาบิต นะหะดีษบทนี้เนี่ยเล่าจากท่านอาดีบินซาบิตอันซันมานบินซอด ท่านซันมานบินซอด ได้กล่าวว่ากอละ กุนตุจาลิซันมาอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่าฉันเนี่ยกำลังนั่งอยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่ารอจุลานี ยัสตาบานี แล้วก็มีชายสองคนเขากำลังต่อว่ากันเขากำลังด่ากัน นะครับ นะกำลังด่าทอกัน ฟะอะฮะดุฮุมาอิฮมัรวะจฮุฮู วังตะฟะคัตเอาดาจุฮู คนหนึ่งในสองคนเนี่ยจริงจังเลยพี่น้อง นะครับ กำลังด่าทอกัน คนหนึ่งหน้าของเขาเนี่ยแดงก่ำเลยยะฮมัรวะจฮุฮู วังตะฟะคัตเอาดาจุฮูและเส้นเลือดลำคอเนี่ยก็ โป่งขึ้น หมายถึงว่าคุยกันทะเลาะกันอย่างจริงจังหน้าแดงคอเป็นเอ็นว่าง่ายๆ เถียงกันไม่ยอมกัน ฟะกอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวอย่างนี้ อินนีละอะละมุกะลิมะตัน ลาวกอละฮาซะฮะบะอันฮุมายะจิด ท่านนบีบอกว่าแท้จริงแล้วฉันเนี่ยรู้ ประโยคประโยคหนึ่ง นะ เรากอละฮาซะฮะบะอันฮุมายะจิดถ้าหากว่าเขากล่าวมันแล้วแล้วก็สิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยก็จะหายไป หมายถึงว่าการอาการโกรธของเขาหน้าแดงคอเป็นเอ็นในสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เขากำลังเป็นอยู่เนี่ยมันก็จะอะไรจะหายไปนบีบอก นะ คนกำลังโมโหอยู่เนี่ยนะครับทะเลาะกัน คอเป็นเอ็นหน้าแดงนบีบอกว่าเอ็นอินนีละอะละมุกะลิมาตันลาวกอละฮาซะฮะบะอันฮุมายะจิดแท้จริงแล้วฉันเนี่ยรู้ประโยคประโยคหนึ่งเรากอละฮาถ้าหากว่าเขากล่าวคนที่ทะเลาะกันเนี่ยถ้าหากว่าเขากล่าวคำนี้เนี่ย ซะฮะบะอันฮุมายะจิด ไอ้ลักษณะที่เขากำลังเป็นอยู่มันก็จะหายไป นะ อะไรอ่ะ เรากอละนบีบอกถ้าหากว่าเขากล่าวคำนี้อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ซะฮะบะอันฮุมายะจิด มุตตะฟะกุนอะลัย ถ้าหากว่าเขากล่าวคำว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม แปลว่าอะไรครับ ฉันขอความคุ้มครองต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รอดพ้นจากชัยฏอนมารร้ายที่ถูกสาปแช่งนบีบอกว่าถ้าหากว่าเขากล่าวอะอูซุบิลลาห์เนี่ยซะฮะบะอันฮุมายะจิดไอสิ่งที่เขาประสบอยู่มันก็จะหายไป นะสิ่งที่เขารู้สึกโกรธอาการโกรธโมโหที่กำลังอยู่ที่เขาเนี่ย ก็จะหายไปหะดีษบทนี้เนี่ยนะครับบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมดังนั้นพี่น้องอาการโกรธเนี่ย เรา มีอาการโกรธได้ไหมเรามีอาการโกรธได้แต่ว่าให้มันอยู่ในกรอบจริงๆแล้วเนี่ยให้เราอดทนนะครับนะให้เราระงับความโกรธให้ได้คนเราเนี่ยนะครับนบีบอกว่าคนที่ แข็งแรง ไม่ใช่คนที่ ล้มคนอื่นได้ แต่คนที่แข็งแรงหรือคนที่เข้มแข็งจริงๆแล้วคือคนที่เขาสามารถระงับความโกรธของเขาได้ ดังนั้นแล้วถ้าว่าเราโกรธนะครับพี่น้องการโกรธเนี่ยให้เรารู้เลยว่าการโกรธเนี่ยมาจากชัยฏอน นะ ถ้าว่าเรามีเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแรงอีหม่านต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรารู้ว่าเราเนี่ยนะครับนบีกำลังบอกว่าคนที่เข้มแข็งที่สุดไม่ใช่คนที่ ไปล้มคนอื่นได้แต่คนที่เข้มแข็งหรือแข็งแรงที่สุดคือคนที่เขาระงับความโกรธในยามที่เขาโกรธได้นะอันนี้ก็คือสิ่งที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ท่านนบีได้ แนะนำเราบอกกับเราท่านทั้งหลาย แม้กระทั่งซอฮาบะห์ ที่โกรธกันต่อหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับตรงนี้บ่งให้เราได้รู้ว่าการโกรธเนี่ยเราเกิดขึ้นได้ไหมการมีการโกรธเกิดขึ้นได้แต่ว่าให้เรารู้จักระงับความโกรธและให้เรารู้จักวิธีการที่เราเนี่ยจะระงับความโกรธโดยการกล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ดังนั้นหนึ่งในมารยาทการโกรธอีกนะครับมารยาทของการที่เราจะป้องกัน ป้องกันชัยฏอนนะครับ ก็คือกิรออะตุซูเราะห์ฮามีมอัลมุมิน อิลากอลิฮิตะอาลาวะอิลัยฮิลมาซีรก็คือ เอ่อซูเราะห์กอฟิร นะครับฮามีม อัลมุมินจนกระทั่งไปถึงคำว่าวะอิลัยฮิลมาซีรซูเราะห์อัลกอฟิร แล้วก็อ่านอะไรอีกมาอายะติลกุรซีแล้วก็ให้เราอ่านซูเราะห์อายะกุรซี นะอายะกุรซีเนี่ยเป็นอายะที่ เอ่อให้เราเนี่ยอ่านเพื่อป้องกันจากชัยฏอนมารร้ายพี่น้องที่รักทุกท่าน มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ เอ่ออายะนี้เนี่ยนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมอบหมายให้ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับเอ่ออบูฮุรอยเราะห์ เป็นคนดูแล กองคลังซะกาต นะ แล้ว ท่านนบีบอกดูแลให้ดีนะเดี๋ยวคืนนี้ระวังขโมยจะมาปรากฏตกกลางคืนขโมยมา ท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็จับได้บอกว่าฉันจับท่านไปหาท่านนบี ปรากฏว่าขโมยคนนี้บอกว่าปล่อยฉันไปเถอะ ฉันเนี่ยมีความต้องการมากบ้านจนลูกต้องการอบูฮุรอยเราะห์ก็ สงสารก็ปล่อยเข้าไป ตื่นเช้ามาท่านนบีถามเมื่อคืนเป็นไงบ้างท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าเมื่อคืนน่ะมีขโมยมาฉันจับเขาได้แล้วเขาก็อ้อนวอนขอร้องฉันฉันก็ปล่อยเข้าไปนบีบอกว่าในคืนนี้เขาจะมาอีกอบูฮุรอยเราะห์ก็เชื่อคำท่านนบีเฝ้าเลยไม่นอนปรากฏว่าในคืนที่สองก็มาอีก ก็จับก็ใช้ข้ออ้างเหมือนเดิมก็ปล่อยไปนบีก็ถามท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็บอกว่าเขาอ้างเหมือนเดิมยารอซูลุลลอฮ์ฉันสงสารเขา ฉันก็เลยปล่อยเข้าไป แล้วในคืนที่สามท่านนบีบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเขาจะมาอีก พอคืนที่สามท่านอบูฮุรอยเราะห์จ้องเลยคืนนี้จะไม่ปล่อยแน่จะจับไปหาท่านนบีให้ได้ปรากฏว่าขโมยมาจริงๆ พอมาก็ปุ๊บอบูฮุรอยเราะห์ก็จับแล้วก็ จะจับไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขโมยบอกว่าเอาไหม ถ้าหากว่าท่านปล่อยฉันเนี่ยฉันจะสอน ประโยคประโยคนึงซึ่งที่ท่านเวลาท่านอ่านแล้วเนี่ยชัยฏอนจะไม่ฆ่าไม่กล้าเข้าใกล้ท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็เอา ก็ยอมแลกนะครับกับการที่ให้เขาเนี่ยสอน อายะกุรอานอายะหนึ่ง ที่เวลาอ่านแล้วชัยฏอนไม่กล้าเข้าใกล้ ปรากฏว่า ขโมยคนนี้นะครับ ก็สอนอบูฮุรอยเราะห์ให้อ่านอายะกุรซีบอกว่าท่านอ่านก่อนนอนอัลลอฮ์จะคุ้มครองท่านจนกระทั่งเช้าและชัยฏอนจะไม่กล้าเข้าใกล้ท่านถ้าหากว่าท่านอ่านอายะกุรซีก่อนนอน ตื่นเช้ามาท่านนบีถามเมื่อคืนเป็นไงบ้างอบูฮุรอยเราะห์บอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ เข้ามาอีกแล้วเขาบอกกับฉันว่า ถ้าหากว่า ฉันปล่อยเข้าไปเขาจะสอนอายะหนึ่งให้กับฉันคืออายะกุรซีเวลาอ่านแล้วเนี่ยอัลลอฮ์จะคุ้มครองจนกระทั่งเช้าแล้วชัยฏอนจะไม่กล้าเข้าใกล้ฉันก็เลยปล่อยเข้าไป ท่านนบีก็บอกว่า เขาพูดจริง นะเขาพูดจริง แล้วถามท่านอบูฮุรอยเราะห์ว่ารู้ไหมว่าไอ้ขโมยที่มาเนี่ยคือใคร ท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าอัลลอฮฺอัลลอฮฺวะรอซูลุฮุอาลัมอัลลอฮฺและรอซูลเท่านั้นที่รู้นบีบอกว่าขโมยที่มาสอนท่านเกี่ยวกับอายะห์หนึ่งที่เวลาอ่านแล้วจะทำให้ ชัยฏอนหนีจากท่านและอัลลอฮฺจะคุ้มครองจนกระทั่งเช้าเนี่ย ไอ้คนที่มาสอนท่านเนี่ยคือชัยฏอนซากัสชัยฏอนนบีบอก ดังนั้นชัยฏอนเนี่ยมาบอกกับอบูฮุรอยเราะห์เองว่าถ้าหากว่าอ่านอายะกุรซีแล้วจะทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากชัยฏอนอัลลอฮ์จะคุ้มครองเราจนกระทั่งเช้าดังนั้นพี่น้องที่รักทุกท่าน ขอให้เราเนี่ยนะครับ อ่านอายะกุรอานอ่านดุอาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสอนให้เราอ่านเพื่อป้องกันชัยฏอนมารร้ายนะครับดังนั้นในสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมาก็คือว่าให้เราอ่านซูเราะห์ กุลฮุกุลอะอูซุบิร็อบบิลฟะลักกุลอะอูซุบิร็อบบินนาสซูเราะห์บะเกาะเราะห์แล้วก็อายะกุรซีต่างๆเหล่านี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจาก ชัยฏอนมารร้ายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องถ้าหากว่าเราอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์ในทุกวันนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ฝากกับบรรดาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานะบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ดาวุด ศิริเจริญ
รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อ มุสลิมออนแอร์ ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน